WELO ไทยเตรียมฟิน องซองอู ล็อกวันมาไทยประกาศจัดแฟนมีตติ้งครั้งใหญ่ ถือเป็นอีกหนึ่งของขวัญและเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีของแฟนๆชาวไทยเมื่อ SOLEU Entertain SoU Entertain ผู้จัดมากประสบการณ์ได้ประกาศจัดงานแฟนมีตติ้งสุดยิ่งใหญ่ของ องซองอู ศิลปินและนักแสดงชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ที่เตรียมมาพบกับ WELO ชาวไทย ชื่อแฟนคลับ สุดใกล้ชิดในงาน ONGSEONGWUFANMEETING น้อยกว่าขมองมากกว่า in Bangkok ในวันเสาร์ที่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 18 นาฬิกา ณ ไอเดียไลฟ์ บราโว BKK โดยครั้งนี้องซองอูเตรียมเสิร์ฟความน่ารักและขนโชว์สุดพิเศษมาเต็มที่ให้สมกับที่ไม่ได้เจอแฟนๆชาวไทยมานานสำหรับองซองอู ถือเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีความสามารถครบทุกด้านของวงการบันเทิง ทางด้านการเป็นศิลปินเขาได้ฝากผลงานเพลงสุดเลื่องชื่อ ไม่ว่าจะเป็น Heart Sign We Belong Gravity และอื่นๆ ทางด้านการแสดงกับซีรีส์ชื่อดังอย่าง At 18 More Than Friends และล่าสุดกับผลงานกระหึ่มเอเชียอย่างซีรีส์เรื่อง สาวน้อยจอมพลังคังนำซุน Strong Girl น้ำซูน กับการรับบทเป็นคังฮีชิก ตำรวจหนุ่มที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อประชาชนที่แฟนๆต่างยกให้เป็นหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดของเขา ซึ่งเป็นผลงานก่อนที่เขาจะไปรับใช้ชาติ โดยตอนนี้เขาได้เสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ชาติ เป็นที่เรียบร้อย พร้อมทุ่มสุดตัวกับแฟนมีตติ้งทัวร์ซึ่งจะเริ่มต้นที่ประเทศเกาหลีเป็นที่แรกในเดือนมกราคม และต่อด้วยประเทศไทยในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ WELO ชาวไทยเตรียมวอร์มนิ้วกดบัตรให้พร้อม ในวันเสาร์ที่วันที่ 11 มกราคม 2568 เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ซื้อบัตรได้ที่เดอะคอนเสิร์ตหรือผ่านทางแอปพลิเคชันเดอะคอนเสิร์ตเท่านั้น ราคาบัตรเศษ 6,900 ส่วน 4,500 เศษ 3,900 ส่วน 2,500 บาท ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในค่ำคืนที่น่าจดจำและไม่มีวันลืมกับงาน ONGSEONGWUFANMEETING น้อยกว่าขมองมากกว่า in Bangkok อองซอง W เขียนเป็นอองซองวู อังกูล อองซองซูเกิดเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม พ.ศ. 2538 ในเมือง กูวอลเขตนำดง เมืองอินชอน เป็นนักแสดงและนักร้องชาวเกาหลี อดีตสมาชิกวงบอยแบนด์วันหน้าวัน เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2019 เขาเดบิวต์ในฐานะนักแสดงนำชายในละครเรื่อง At 18 ที่ออกอากาศทางช่อง JTBC ในปี 2008 ขณะเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมต้นกูวอน องซองอูพร้อมกับวงดนตรีของเขา ตำแหน่งของเขาในวงคือการเล่นกลอง ได้เข้าร่วมการแข่งขันวงดนตรีในเทศกาลเพลงเยาวชนและได้รับรางวัลสูงสุด ด้วยเหตุนี้องซอง W จึงได้รับคัดเลือกจาก Lion Media ทันทีหลังจากได้รับคำเชิญไปออดิชั่นจาก Lion Media เขาโพสต์บนเพจร้านกาแฟส่วนตัวของเขาเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2551 ว่า ฉันเชื่อว่าถ้าฉันทำงานหนักฉันจะประสบความสำเร็จฉันทำได้ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2017 หลังจากเดบิวต์ในฐานะสมาชิกวันหน้าวันในงานแถลงข่าวแฟนมีตติ้งที่ฮ่องกง องซองอูได้เล่าความฝันในวัยเด็กของเขาให้ทุกคนฟังว่า เมื่อตอนเป็นนักเรียนประถม เพราะฉันชอบตีกลอง ฉันมีความฝันของการเป็นมือกลองตอนที่ฉันอยู่มัธยมต้น ฉันอยากเป็นไอดอลตอนที่ฉันอยู่มัธยมปลายฉันอยากเป็นนักเต้นและตอนที่ฉันเรียนมหาวิทยาลัยฉันอยากเป็นมือกลองนักแสดง